มีใครอยากแบ่งเงินตามค่าใช้จ่ายต่างๆ อยากเก็บเงินแต่ต้องเปิดหลายบัญชี จนบางทีลืมไปว่าอันไหนเก็บอะไร สุดท้ายก็เผลอใช้ปนกันไปหมดบ้างครับ ผมนะครับก็เลยมองหาแอปที่สามารถช่วยจัดการได้ง่ายขึ้น ก็มาเจอแอป Make by KBank ตัวนี้เลยครับ ซึ่งแอปนี้นะครับจะดีตรงที่ว่ามีแค่บัญชีเดียว แต่สามารถแบ่งกระเป๋าเงินได้หลายแบบ ซึ่งเรียกว่า Cloud Pocket ครับ เราสามารถสร้างเป็นกระเป๋าเอาไว้ใช้จ่ายทั่วไป เช่น เงินเก็บห้ามใช้ ค่าใช้จ่าย ค่าเทอมลูก หรือว่าเที่ยวญี่ปุ่น และตอนนี้นะครับแอปของเขายังสามารถสมัครบัตรเครดิต และซื้อประกันได้ด้วยนะครับ แถมเขายังมีกิจกรรมพิเศษนะครับ แค่ชวนเพื่อนมาเปิดใช้งานบัญชี สมัครบัตรเครดิต หรือว่าซื้อประกัน เราก็ได้ค่าแนะนำเป็นเงินเข้าบัญชีเลยครับ ถ้าเพื่อนเปิดบัญชีสำเร็จเรารับ 50 บาทต่อคน แล้วยังมีโบนัสพิเศษ ถ้าชวนเพื่อนครบจำนวนที่กำหนดได้เพิ่มอีกสูงสุด 300 บาทต่อเดือน ถ้าเพื่อนสมัครบัตรเครดิตผ่าน รับเลย 100 บาทต่อคน ถ้าเพื่อนซื้อประกันเรารับสูงสุด 500 บาทต่อกรมธรรม์ที่สำคัญคือไม่จำกัดจำนวน ยิ่งชวนมากยิ่งได้มากครับ วิธีชวนก็ง่ายๆเลยครับ แค่เข้าไปที่หน้าโฮมของแอป กดปุ่มชวนเพื่อน แล้วแชร์ลิงก์หรือให้เพื่อนกรอกรหัสแนะนำของเราก็ได้ ส่วนของผมรหัสนี้นะครับ แอปนี้ฟังก์ชันทั่วไปก็มีครบนะครับ ทั้งโอนเงินจ่ายบิลเติมเงิน หรือว่าสแกนจ่าย ก็ทำได้เหมือนแอปธนาคารอื่นเลย ผมว่าถ้าใครอยากบริหารจัดการเงินอย่างเป็นระบบและได้ค่าแนะนำด้วย ลองโหลดแอป Make by KBank มาใช้ดูนะครับ